หากเราพูดถึงความสุขสุดขีด มันจะทำให้คุณยิ้มได้ ท่ามกลางโลกที่วุ่นวาย จะทำให้อิ่มเอมใจ ถึงรอบกายจะยุ่งเหยิง แม้มีความเจ็บปวดทางกาย แต่จิตนั้นกลับสงบดั่งสายน้ำ และยังทำให้คุณเอาชนะ ความกลัว ดู Netflix ทั้งทีต้องดีกว่าบนเครือข่ายอันดับหนึ่งด้วยแพ็กเกจรายเดือน True ห้า จี Super Netflix และ True Online Super Netflix คุ้มครบทุกอุปกรณ์ ชัดทุกจอ ไม่ว่าโมเมนต์ไหนก็สุขสุดขีด สมัครเลยที่ True Shop ดี แท็ค Shop หรือช่องทางออนไลน์